สวัสดี เอฟ ซี ของเต้วงวันทุกท่านด้วยนะครับ เมื่อวานนี้ฟุตบอลหน้าช่องอาจจะไม่สวยเท่าไหร่นะครับ แต่วันนี้ครับเดี๋ยวคัดมาให้ใหม่นะครับ เช่นเคยนะครับหนึ่งตัวเน้นนะครับ ให้มองทางด้านของนะครับฟุตบอล ยู ยี่สิบเอ็ด นะครับในรอบแบ่งกลุ่มนะครับที่สโลวาเกียเหมือนเดิมนะครับในวันนี้ในกลุ่ม ดี ครับทางด้านของฟินแลนด์เนี่ยเวลาตีสองเจอกับทางด้านของเนเธอร์แลนด์นะครับส่วนใหญ่ครับเนเธอร์แลนด์นะครับจะที่เจอกันมาเนี่ยทำได้ดีตลอดนะครับแล้วก็ head to head สภาพความคล่องของทีมเนี่ย เนเธอร์แลนด์เก็บชัยไว้ได้หมดเลยนะครับฟินแลนด์ครับฟอร์มช่วงหลังถึงจะนะครับยกในระดับมาดูดีในในระดับหนึ่งแต่ในโมเมนตัมต่างๆแล้วก็สภาพความพร้อมของทีมเนี่ยนะครับแล้ววันนี้นะครับเนเธอร์แลนด์เปิดมาที่หนึ่งช่วงตัวจะไปหนึ่งช่วงตัวครึ่งแล้วด้วยกระแสแบบนี้และโมเมนตัมอย่างนี้นะจะตกมาอยู่ทางด้านของเนเธอร์แลนด์แน่นอนนะครับพูดง่ายเลยว่านะครับแรงจูงใจหรือว่าเกมรุกนะครับ ดูดีกว่านะครับทางด้านของฟินแลนด์แน่นอนทางด้านของเนเธอร์แลนด์วันนี้ผมเลยบอกว่านะครับน่าเลือกเชียร์ที่สุดก็คือทางด้านของเนเธอร์แลนด์ครับหนึ่งเม็ดมีแน่นอนวันนี้นะครับทางด้านของเนเธอร์แลนด์นะครับรอลุ้นว่าเม็ดสองเม็ดสามจะมาเร็วมาช้าเท่านั้นนะครับหนึ่งตัวเน้นให้น่าเลือกเชียร์ทางด้านของเนเธอร์แลนด์ครับวันนี้จะไม่ผิดหวังเลยนะครับถ้าใครที่ชอบก็ตามได้เลยนะครับถ้าใครไม่ชอบครับไปรับแนวทางเพิ่มเติมมากกว่าหนึ่งทีมหน้าช่องก็ทางเข้าอยู่หน้าโปรไฟล์และใต้คอมเมนต์ครับเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันไม่มีค่าใช้จ่ายครับในครอบครัวมีกูรูฟุตบอลและอินฟูชั้นนำระดับประเทศเราให้คำตอบอยู่มากมายนะครับพาบวกพาปังกันทุกวันอยู่แล้วนะครับยินดีต้อนรับเพื่อนๆพี่ทุกคนเลยนะครับสุดท้ายนี้ครับขอให้เพื่อนพี่นะครับดูบอลอย่างมีความสุขรวยๆเฮงๆไปกับผมเต้ยองบอลและเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปช่วงนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ